เป็นทาสคนไทยมักไปเป็นขี้ข้าคนไทยอะไรแหละเขาจะมาออกแบบนี้นะครับทุกคนก็เลยจะถามน้องรัฐว่าเป็นหยังคือในความรู้สึกน้องรัฐ เป็นหยังคือบอไปทำงานอยู่เบียดอยู่จีนนะครับขอ คำตอบน้องเป็นหยังคือบอไปทำงานอยู่ประเทศอื่นอย่างเช่นเบียดจีน นะครับทุกคน
อันนี้น้องรัฐตอบเลยเนาะทุกคน
ครับ
เป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศจีน
ครับ
คำตอบแรกก็คือย้านทุกคน เพราะว่าเห็นผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆที่เขาเจ้าเอาลงแบบว่า
ครับ
อ่า ทำลายหรือว่าสิว่าจั่งใด กดขี่แรงงานแบบทำร้ายร่างกายถึงขั้น
โอ้ ครับผม
สิ อ่า เสียชีวิตนะทุกคน
อืมครับ ประเด็นที่หนึ่งคือย่านเพราะว่าเห็นในสื่อนี่คนจีนเขามา
แม่น
ข่มเหงแม่นบ่เขามาตีมาข่มเหงในงาน
แม่น มักข่มเหง แม่นแม่นและอันสองมาก็คือภาษาสื่อสาร
ครับผม ครับ โอ้ครับ
เราบ่รู้ภาษาเขาถ้า จะไปเรียนก็ค่าเทอมก็สูง เราก็บ่มีเงิน้อีก
โอ ครับผม
ก็เลยแบบว่า บ่เลือกที่จะไปประเทศจีนนะทุกคน น้องรัฐย้านเว้าความซื่อซะเนาะ
อืม ครับย่าน
อันนี้ แม่น
ค่าแรงอ่าหรือว่าเรื่องภาษากับบ่จักภาษาเขา
แม่นแม่นแม่น อันนี้คือแบบน้องรัฐบ่รู้เลยเกี่ยวกับภาษาเขา
ครับ มื้อนี้มาถามความรู้สึกพี่น้องครับผู้สาวลาวเนาะนะครับผม ที่เป็นหยังแบบส่วนหลายนะครับคนลาวถึงเลือก เลือกมาทำงานอยู่ไทยพี่น้องเนาะเป็น ร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่มุ่งหน้านะครับคำอ่าเขามาทำงานอยู่ไทยนะครับพี่น้องและก็ เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ผมอยากถามน้องสาวคนนี้นะครับพี่น้องส่วนหลายผมก็เคยถามแต่เกี่ยวกับแรงงาน มาทำงานอยู่ไทยนะครับพี่น้องเรื่องค่าแรงนะครับแต่วันนี้อยากถามความรู้สึกครับผมว่า เป็นหยังคือเลือกมาทำงานอยู่ไทยพี่น้องเพราะว่าประเทศลาวนี่ก็ติดกับเบียดกับจีนนะครับกับสิงคโปร์นะครับเนาะหรือว่า ติดกับหลายๆประเทศเป็นหยังคือเลือกมาทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับผมพี่น้องก่อนอื่นสบายดีครับน้องครับ
สบายดีพี่น้อง
ครับผมวันนี้มาพบน้องรัฐอ่านัดน้องรัฐที่ลามานัดพี่น้องมาสัมภาษณ์จังหน่อยเนาะครับผมเนาะวันนี้เพิ่นหยุดงานแม่นบ่
แม่น มื้อนี้น้องรัฐหยุดงานทุกคนก็เลยแบบได้มีโอกาสออกมาเปิดหูเปิดตา
ครับผม โอ้ครับเนาะก็เลยมาสัมภาษณ์น้องสาวเพิ่นนะครับมาประเทศไทยประมาณ สองสาม เดือนนะครับทุกคน มันมีคำถามนะครับน้องคำถามแบบบ้านเฮาเขาแบบสงสัยเด้ เขาบอกเป็นหยังคนลาวเนี่ยขึ้นลังกันไปแต่ไทยครับบ่ คือบ่คือบ่ไปทำงานอยู่ประเทศอื่นแน่นะครับทุกคนเนาะอันนี้คือคำถามของคนลาวที่เขามักถามแบบเป็นหยังคือมักไปเป็นลูกน้องคนไทยแท้มักไปเป็นทาสคนไทยมักไปเป็นขี้ข้าคนไทยอะไรแหละเขาจะมาออกแบบนี้นะครับทุกคนก็เลยจะถามน้องรัฐว่าเป็นหยังคือในความรู้สึกน้องรัฐ เป็นหยังคือบอไปทำงานอยู่เบียดอยู่จีนนะครับขอ คำตอบน้องเป็นหยังคือบอไปทำงานอยู่ประเทศอื่นอย่างเช่นเบียดจีน นะครับทุกคน
อันนี้น้องรัฐตอบเลยเนาะทุกคน
ครับ
เป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศจีน
ครับ
คำตอบแรกก็คือย้านทุกคน เพราะว่าเห็นผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆที่เขาเจ้าเอาลงแบบว่า
ครับ
อ่า ทำลายหรือว่าสิว่าจั่งใด กดขี่แรงงานแบบทำร้ายร่างกายถึงขั้น
โอ้ ครับผม
สิ อ่า เสียชีวิตนะทุกคน
อืมครับ ประเด็นที่หนึ่งคือย่านเพราะว่าเห็นในสื่อนี่คนจีนเขามักข่มเหงแม่นบ่เขามักตีมักข่มเหงแรงงาน
แม่น แม่น มักข่มเหง แม่นแม่นและอันสองมาก็คือภาษาสื่อสาร
ครับผม ครับ
เราบ่รู้ภาษาเขาถ้าจะไปเรียนก็ค่าเทอมก็สูง
อ๋อครับ
เราก็บ่มีเงินอีก
อ๋อครับผม
ก็เลยแบบว่าบ่เลือกที่จะไปประเทศจีนนะทุกคน น้องรัฐย้านเว้าความซื่อซะเนาะ
อืม ครับย่าน
อันนี้ แม่น
ค่าแรงอ่าหรือว่าเรื่องภาษาก็บ่จักภาษาเขา
แม่นแม่นแม่น อันนี้คือแบบน้องรัฐบ่รู้เลยเกี่ยวกับภาษาเขานะ
ครับ และเวียดนามเด้น้องเวียดนามเด้มุมมองเวียดนามเด้เป็นหยังคือบ่ไปเวียด
อ่า เป็นหยังคือบ่ไปเวียด
แม่นเวียดนี่ก็บ้านใกล้เรือนเคียงเด้บ้านน้องติดกับเวียดนามแม่นบ่บ้านน้องเซกองแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
น้องลาวอยู่แขวงเซกองติดกับเวียดนามแม่นบ่
ติดกับเวียดนามอยู่เมืองดากจึงจะติด้กับชายแดนเวียดนามเลย
โอ ครับ โอ้เป็นหยังคือบ่ไปเวียดบัดนี้
และเป็นหยังคือบ่อยาก คือบ่ไปเฮ็ดงานอยู่เวียดนาม
ครับ
หลักหลักก็คือภาษาอ้าย
ครับผม ภาษาอีก
แม่น เราบ่รู้ภาษาเขา
โอ้ครับผม
ฟังก็ยังบ่เข้าใจแหละเนาะ
แล้วเงินเดือนเด้บัดนี้เงินเดือนเด้ค่าแรงเด้บัดนี้
อันนี้น้องรัฐบ่รู้คือกันว่าค่าแรง้ใน
โอ ครับ
อ่า เวียดนามมันเท่าใด
ครับผม
อันนี้น้องรัฐก็บ่รู้
ครับ
แล้วก็
หลักๆก็คือเป็นหยังคือบ่ไปน้องเรื่องภาษาแม่นบ่
หลักหลักก็คือแบบภาษา
ครับผม
หลักหลักเลยก็คือภาษา และก็ อ่า สิว่าความย้านก็แม่น
หรือว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมบ่น้องการกินการอยู่จั่งซี้บ่
แม่นแม่นแม่น แล้วก็เรื่องการกินการอยู่เวียดเขาก็จะกินแตกต่างจากบ้านเรา
ครับ
เขากินแต่ของจืดนู่นนี่นั่น
อ๋อ
มันก็เลยแบบว่า
วัฒวัฒนธรรมแหน่บ่การนับถือ
แม่นวัฒนธรรมก็แตกต่างจากบ้านเราหลาย
น้องรัฐน้องรัฐนี่เคยไปเวียดบ่เคยข้ามไปเวียดบ่
อันนี้น้องรัฐยังบ่ทันเคยไป เคยไปแต่อยู่หน้าด่าน
อ๋อครับมีพี่น้องไปเวียดอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งใดมื้ออ่าประเทศเวียดนามเจริญบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่า
อ่า มี มีอยู่เอื้อยไปเนาะ
ครับ
เอื้อยไปเที่ยวเวียด
ม่วนบ่ม่วนบ่ความรู้สึกหรือว่าคือบ้านเรา
ความรู้สึกบ่ ประเทศเวียดนามเขาเจ้าจะใช้แบบรถมอไซค์หลายที่สุด
อ๋อครับ
แล้วก็แบบสิว่าจั่งใดแบบการไปการมามันก็แบบแออัด
วุ่นวายบ่
แม่น วุ่นวาย แล้วก็แบบ
อ๋อครับผม
สิว่าจั่งใดดอก มันแบบบ่
ก็เป็นระบบระเบียบว่าซะ
แม่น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 มันบ่เป็นระบบระเบียบ
ครับผม และบัดนี้มาถามเรื่องของประเทศไทยเด้อบัดนี้ก็คือลองตัดลองรัฐตอบมาแล้วว่าเวียดจีนนี่น้องบ่รับบ่กล้าไปญ้อนว่าหนึ่งคือภาษา
แม่น
สองมาประเทศจีนนี่น้องยัดย้านพี่น้องย้านว่าอ่าข่มเหงกันย้านว่าข่มขี่ขูดรีดกันทุกคนเพราะว่าเคยเห็นอยู่ผ่านสื่อออนไลน์นะครับคนลาวไปทำงานอยู่เวียดหรือว่าคนไล่ผัวจีนเป็นจั่งใดบางคน
บางคนก็แบบถึงขั้น
เป็นจั่งใด
ตุย
เป็นจั่งใดก่อนน้อง
ถึงขั้นแบบว่า สิว่าจั่งใดก็แบบว่าบางคนก็แบบเสียชีวิตเลยหั้นนะอ้าย
อ๋อบางคนเสียชีวิตเคยมีคนเป็นเสียเส้นป่วยมาบ่
แม่น มีมีหลายแม่นแม่น
แบบอ๋อมีบ่ อ๋อครับนี่เนาะคือเหตุผล
ก็คือแบบอยู่ ทางฝั่งบ่อแก้วบ่อ้าย
โอ้ครับ
คนลาวไปเฮ็ดงานอยู่หั้นหลายคนแล้วก็แบบเขาลงผ่านสื่อออนไลน์ต่างต่างถูก
แม่นแม่น ครับ
กดขี่ข่มเหงทำร้ายร่างกายถึงขั้นแบบเป็นคนแบบสติเสียแบบว่า
ครับ ครับผม
แต่ก่อนไปน่ะแบบเป็นคนดีดี พอกลับมาแล้วบางคนก็สติเสีย โน่นนี่นั่นเป็นหลายอย่างอ้าย
เนาะอันนี้คือเหตุผล
ก็เลยแบบเฮ็ดให้น้องรัฐบ่กล้าไป น้องรัฐย้าน
ครับ
สิว่าย้านก็ยอมรับเลยเนาะทุกคน อันนี้ย้านอีหลี
ครับผมและเมื่อเมืองไทยมาเนี่ยมาเลยสามเดือนแล้วนะครับพี่น้องเป็นหยังคือว่าเลือกมาเมืองไทยนะครับคนว่าเขาเขาสงสัยเด้เป็นหยังคือเลือกหลายๆอย่างที่ต้องได้ตอบได้น้องเนาะเป็นหยังคือเหตุผลนะครับขอเหตุผลว่าเป็นหยังคือมาเมืองไทย
อ่า เหตุผลหลักหลักที่น้องรัฐเลือกมาเมืองไทยก็ญ้อนว่าภาษาสื่อสารคล้ายคล้ายกัน
ครับ
แล้วก็
โอ้ครับผม
เว้าได้ฟังออก
ครับ
แต่ว่าน้องรัฐก็อ่านภาษาไทยออก
ครับ
อ่า บาง บางคำก็เป็นคำที่ยากน้องรัฐก็อ่านบ่ได้แล้วก็เรื่องวัฒนธรรม
อ่านบ่ได้เนาะ
วัฒนธรรมก็แบบคล้ายกันเลยกับบ้านเรา และหลักหลัก สิ่งหลักหลักประเทศไทยมีก็คือมารยาท มารยาทสูงแรงอ้าย
อืมเดี๋ยวอีกอีกอย่างหนึ่งที่ลองมานะเหตุผลที่ลองมานะคือคือหยังวะนี่หนึ่งหนึ่งคือหยังเหตุผลหลักๆที่คนลาวมาเลยสิ่งหนึ่งไอ้ยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้แม่นหยัง
อ่า
สิ่งหนึ่ง ค่าแรงมาเนาะน้องมาหาหยังเดี๋ยวนี้น้องมาหาหยังอยู่ประเทศไทย
มาหาเงิน
นี่แหละที่ไอ้ต้องบอกว่าที่ไอ้ต้องกล้าพูดว่าเป็นหยังคือคนลาวคือมาอย่างว่าค่าแรง
อ๋อโดยๆ ๆ แม่นหลักหลักก็ญ้อนว่าค่าแรงค่าแรงฝั่งไทยมันสูงกว่าบ้านเรา
แม่น สูงทุกคน
ขั้นต่ำของบ้านเพิ่นก็หลักหมื่นแหละอ้าย
เอา ครับ แม่นแม่น
ก็เลยแบบเฮ็ดให้คนลาวหลายหลายคนคิดอยากมาหาเงินเก็บเงินอยู่ฝั่งไทย
แบบเวียดนามนะครับลาวเนี่ยเงินเงินค่าเงินเขาสูสีกับบ้านเฮาบ่
อ่า
ค่าเงิน
ค่าเงินเดี๋ยวนี้สูสีกันเลย
นี่แหละค่าแรงก็บ่ต่างกันเนาะเนาะคนเวียดนามหลายๆคนยังข้ามมาไทยเด้เพราะว่าเรื่องของค่าแรงนี่เวียดนามก็ก็สูสีกับประเทศลาวแต่แต่ว่าเวียดนามมันเขามีพอดีสินค้าบ้านเขาเองเขาก็เลยอยู่รอดนะครับแต่ว่าเฮานี่นำแต่สินค้าเขามาทุกคนก็เลยว่าส่วนหลายแม่นอาศัยจมูกบ่ลมแต่เวียดนามเนี่ยเขาสามารถผลิตสินค้าเขาเองก็เลยว่าเงินเขาจะหมุนเวียนในประเทศเขาเนาะอันนี้ต้องเข้าใจ
แม่น โดย
หนึ่งนะครับที่มาไทยก็หนึ่งเนาะนอกต่อไปว่าเรื่องหยังเรื่องภาษา
ภาษา
วัฒนธรรม
แม่น
แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้คือค่าแรงนะครับค่าแรง
ค่าแรง อันสามมาก็คือความปลอดภัย
อ๋อเป็นจังไดมาประเทศไทย
มาประเทศไทยนี่แบบโอ้โฮ
การไปการมาสะดวกสบายบ่หรือว่า
แม่นรู้สึกแบบว่าอยู่ไสเราก็ปลอดภัยไปเบิดซุหม้องนะอ้าย
น้องรู้สึกจังไดว่าตัวเองปลอดภัยรู้สึกจังไดรู้สึกรอคนรอบข้างหรือรู้สึกจังได
รู้สึกว่า จากคนรอบข้างนี่แหละอ้าย หรือว่า
เขาเขาเฮ็ดแบบใดจังว่าจังว่าปลอดภัย
แบบว่าบางคนก็แบบนิสัยดีแรงนะ
อ๋อจั่งซั้นนะครับ
อันนี้แบบเราสัมผัสได้ทุกคน แล้วก็ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มีซุหม้องซุบ่อน แล้วก็
ครับผม
ถ้าเรามีเหตุการณ์หยัง เราโทรแป๊บเดียวนี่เพิ่นก็มาฮอดเราแหละ อันนี้คือความแบบปลอดภัยของบ้านเพิ่นทุกคน
อืม คือความปลอดภัยเนาะ เป็นจั่งใดมาประเทศไทยแล้ว
แม่น
เคยออกกลางค่ำกลางคืนผู้เดียวบ่ย้านบ่น้องหรือว่าจั่งใดบ่ย้านบ่แบบ อ่าสิมีแบบคนมาถามมาไถ่มาแบบ ก็คือมาแบบรุกราม เคยคิดย้านอยู่บ่หรือว่าจั่งใดมาเมืองไทยนี่ เคยออกกลางค่ำกลางคืนผู้เดียวบ่เคยออกบ่
เคยเคยเคยแม่นเลิกงานน้องรัฐก็เลิก
เลิกงานแล้ว ครับ คิดย้านอยู่บ่
เลิกงานดึกทุกมื้อ
คิดคิดย้านอยู่บ่
ถามว่าคิดย้านบ่อันนี้ในมุมมองของน้องรัฐนะบ่ได้บ่ได้คิดย้านเลยเพราะว่าไทยเพราะว่าประเทศไทยมันแบบคนแบบหลายผ่านไปผ่านมาตลอดหั้นน่ะอ้ายแบบ
อ๋อคนผ่านคนเดินตลอด
แม่นคนเดินตลอด
แต่ถนนหนทางเปลี่ยวอยู่บ่มีไฟฟ้าหุ่งสว่างอยู่บ่หรือว่าจั่งใดหรือว่า
บ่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 เปลี่ยวเนาะเพราะว่าไฟฟ้านี่เพิ่นมีให้ตลอดทางเลยเดะอ้าย
บ่เปลี่ยวบ่ อ๋อติดตลอดทาง
แม่นหุ่งแบบสว่างไปเบิด
ครับผม
แต่ถามว่ามีหม้องเปลี่ยวบ่อันนี้น้องรัฐก็บ่รู้ว่ามันมีหม้องใดแหน่ที่เป็นทางเปลี่ยวๆแต่ว่าหม้องน้องรัฐอยู่น่ะบ่ได้เปลี่ยวแต่แบบการไปการมานี่สะดวกสบายแบบว่ารู้สึกปลอดภัย
ถามว่าถามว่าแต่ละประเทศน่ะมันมันปลอดภัยบ่มันก็มันก็มีเลยหรอกบางบ่อนมันก็มีโจรมีขโมยนะทุกอย่างนะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยบ่แม่นสิว่าอ่าบ่แม่นสิว่ามีแต่คนไทยเดะมีหลายประเทศนะสิ่งที่สำคัญเราต้องระวังตัวเราต้อง
เพราะว่า แม่น โดย
save ตัวเองไว้เนาะสิ่งของมีค่าเราอย่าไปแบบไปถือโชว์หรือว่าไปไปให้โจรเขาเห็นนะครับทุกคนเพราะว่าทุกประเทศมันก็ล้วนแต่มีคนดีกับคนบ่ดีนะครับพี่น้องคือคนเข้ามาไทยนี่บางคนก็เป็นคนต่างชาติคนประเทศอื่นเข้ามาแล้ว เล่นการพนันติดยงติดยาก็อยากลักเล็กขโมยน้อยเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจทุกคนเนาะมาเมืองไทยก็ save ตัวเองดีที่สุดนะครับ แต่ว่าคนไทยนี่เขาก็นิสัยดีนะครับเนาะในการในงานเฮาหรือว่าคิดเห็นคนลาวเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นจังได๋เฒ่าแก่เพิ่นนิสัยดีบ่ทำงานกับเพิ่นรู้สึกจั่งใด
โดย นิสัยดีแรงเถ้าแก่น้องรัฐนะ
ครับ
บางมื้อเพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็แบบแล้วแต่อารมณ์เพิ่น
โอ้
มื้อใดเพิ่นใจดีเพิ่นก็จะเพิ่มเงินให้
ครับอย่างเช่นมื้อนี้เป็นจั่งใดเฒ่าแก่ลาพักงานให้บ่หรือว่าขอเพิ่นลา
มื้อนี้บ่
ครับ
มื้อวานนี้น้องรัฐแบบมีอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง
อ๋อเมื่อยๆแล้วจั่งใด
ถูกล้อรถ เหยียบตีนอะเหยียบเท้า
โอ้รถรถรถเหยียบเท้า
แม่น
โอ้ก็เลยว่า
ล้อรถเหยียบเท้าก็เลยแบบอ่าเถ้าแก่เพิ่นว่าพักไหมพักผ่อนไหมแล้วค่อยมาทำงานใหม่
อืมโอ้เพิ่น เห็นบ่
พรุ่งนี้ค่อยมา
เพิ่นยังเห็นใจเราเดะ
แม่น แม่นแม่น
เราบ่สบายเราเจ็บเป็นเพิ่นยังให้เราพักเห็นบ่นี่คือการอยู่ร่วมกันอย่างอย่างเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับเนาะก็คือน้องรัฐนี่ไปเฮ็ดงานล้อล้อเหยียบรถอ่าล้อรถเหยียบเหยียบเท้าน้องเนาะ
ล้อรถ <chuckles> เหยียบเท้า
เหยียบเท้าหรือว่าภาษาบ้านเราก็ว่าเหยียบตีนทุกคนเป็นตีนโปเหรอ
โป้หน่อยหนึ่งแม่น
หน่อยนึงเนาะ นี่เฒ่าแก่มันยังเห็นใจเห็นบ่น้องคนไทยเพิ่นคิดว่าเฮาเป็นพี่เป็นน้องเลยเพิ่นบ่ได้ว่าเลยขี้ข้าทาสนะเพิ่นบ่ได้ว่าเด้ ก็คือเฮาบ่ได้เฮ็ดงานนำเพิ่นนี่เฮาก็สามารถมาเที่ยวมาเด่นเนาะก็เปิดเปิดหูเปิดตาได้พี่น้องเนาะอันนี้แหละเหตุผลหลักๆเป็นหยังคือมาเมืองไทยคนลาวหลายๆคนเขาถึงมาเมืองไทยก็ย้อนแบบนี้แหละอ้ายก็เลยอยากมาถามน้องความรู้สึกแต่ว่าอ้ายฮู้อ้ายอยู่ประเทศไทยหลายปีอ้ายก็ฮู้ว่าเป็นหยังคนลาวคือมาเมืองไทยย้อนว่าหนึ่งนะครับความสะดวกสบายหรือว่าหลายๆอย่างทุกคนเนาะน้องได้ก็ตอบชัดเจนพี่น้อง
โดย
ถามว่าไปเวียดไปจีนเป็นจังไดความรู้สึกตัวเอง
ย้านเนาะทุกคน
ย่าน
แม่นย้านย้าน
นะครับทุกคนเนาะนี่นะครับพี่น้องสาวลาวตอบชัดเจนพี่น้องไปประเทศเวียดประเทศจีนบ่กล้าไปย่านทุกคนเนาะ บ่อยากได้บ่ผู้ว่าจีนน้องเขา
บ่ บ่บ่
บ่อยากได้
แม่น
โอ้เขาเป็นผู้ว่าไทยหรือผู้ว่าลาวดีกว่าเนาะ
แม่น
ครับผมพี่น้องโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอบคุณน้องหลายหลายๆนะครับผมสบายดีน้องสวัสดีครับผม
สบายดี